พ้อกันแล้วจ้ากับแลงนี้สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้ซิมเฮ็ดหยังกินนี่อิหยังนี่
นี่ได้ เห็ดละโงกมา
โอ้
ล้างเลยล่ะล้างแล้วก็ต้มไว้
เอามาจากป่าใด
ปลาเก่าปลาอุบล
ป่าอุบลติโอ้
เพิ่นลงจากเครื่องคูโบต้ามาก็เลยไปเอา เลยล้างไว้ท่าย้านมัน เสีย
ติ
โลหนึ่งเด้นี่หนึ่งแล้ว
มันคือมีป่าส่วนตัวก็ใครอยู่ดอกเว้ย
วันพุธสั่งอีกสามกิโลเห็ดปวก
เฮ็ดหยังแหน่นี่
แต่เห็ดมีแต่เห็ดละโงก
โอ
เห้ลืองกับขาวปนกัน
หวานปากอีกแล้วจ้ะ อันนี้ใส่ยานางนำอยู่บ่
อืมที่แรกว่าสิว่าสิเอาอั่นหน่อไม้สดใส่นำก็เลยย้านเสียรสชาติก็เลยบ่ใส่เป็นหยังดอกน้ำยานางกะ
แกงเห็ด เอาใส่ยานาง
น้ำยานางกะ
ว่ามันสิเป็นโลพุ่นตินี่
โลหนึ่งพอดี
ปาด
เพิ่นลวกไว้แล้ว
ใครดอกผู้ใดมีปลา
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน
ใส่หม้อแล้วรอน้ำเดือดจะเข้ากันนะจ๊ะ เดือดแล้วไป โอ้เดือดแล้วน้ำยานางเด้อดำๆนะพี่น้อง
ที่แรกว่าสิแกงใส่หน่อไม้นำเลยเปลี่ยนใจ
มันสิเสียรสชาติ
เอาบักพริกกับ ต้นหัวหอมแดงใส่
บักพริก ปรุงไปเลยเนาะ
เพราะว่าเห็ดมันสุกแล้ว
เพิ่นนึ่งมาแล้วแม่นบ่
เพิ่นล้างไว้ท่าแล้วเพิ่นย้านมัน
เอ อ
ล้างแล้วก็นึ่งเพิ่นเฮ็ดร้านอาหารไงเพิ่นเอาไว้ขายนำ
ปลาร้า
น้ำอมฤตซั่นดอก
เอาติ เปลี่ยนชื่อติ
อันนี้
อันนี้อิหยังซั่น
ผงวิเศษ
เอาติ
นิดหน่อย
อันนี้
ง่ายๆที่สุดเลย
เป็นหยังล่ะ
นี่
รสดี
รสดี ปรับเปลี่ยนรสชาติแหน่จักหน่อยเห็ดละโงกมีแต่แบบไข่ๆเลยมื้อนี้บ่ บ่ปาดเลยใส่แบบนี้
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ แกงบ่ใส่อั่น ยานางเดะเนาะ
บ่ที่แรกว่าสิเอาหน่อไม้ใส่ สุกเลยเดะนี่
สุกแล้วซิมเบิ่งกันนะแซ่บบ่
ให้หัวหอมมันเปื่อยก่อนจักหน่อย
อ๋อ อ่ะรอหอมเปื่อยก่อนจ้ะ
หอมแดง
บดบกๆอยู่ ไปเปิดเบิ่งกันนะ ได้ที่ไป
ได้แล้ว
โอ
ซิมเบิ่งได้ไหม
้ แซ่บไป
สิสีสีแล้วตัว
เอาไปไปใส่หยังอีกบัด
ขั้นตอนสุดท้ายกะ ผักคุณตู ขาดบ่ได้เด้อแกงเห็ดนี่คุณตูนี่ ปิดไฟก่อนนะคะ ง่ายง่ายเนาะอีสานนี่เฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดบ่ยากว่าแต่มีวัตถุดิบ โอ้พู้นน่ะ
แกงเห็ดละโงก
ไข่เห็ด
ลงเครื่องคูโบต้ามาเมื่อคืนนี่ จากอุบล วันวันพุธเพิ่นก็สิเอามาให้ สร้างเพิ่นหวะ สร้างเห็ดเห็ดปวก
เอา
ตักใส่ถ้วยเนาะ
เออ ไป ตักใส่ถ้วย ทัพพีน้อยไปบ่
หอมหอมผักอีตู่ ทั้งละโงกขาวทั้งละโงกเหลือง
มืดจักหน่อยเด้อจ้ะ มันแดด แดดส่อง
ระเบียงฝั่งนี้ยามนี้มืด ยามข้าวแลงมืด ถ้ายามมื้อเช้านี่แดดคัก เทเลยเนาะ
เออ
ตำน้ำยานางเด้อค่ะ ดำน้ำสมุนไพร แกงเห็ดละโงก
ไปจ้าไปกินกันเด้อจ้าบัดนี้มามาแซ่บๆจ้า
สดน้ำ โกกนำกัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไปซดเห็ดละโงกจักบาทกัน อยากกินมาโดนแล้ว ไปจ้า